เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับชาวปีระกาแต่ก็มีโอกาสดีๆแฝงอยู่เช่นกันคุณอาจต้องเผชิญกับความกดดันและภาระงานที่หนักหน่วงแต่หากอดทนและทุ่มเทให้กับงานผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าในระยะยาวด้านการเงิน ต้องระมัดระวังและประหยัดแต่ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนส่วนด้านความสัมพันธ์ อาจมีอุปสรรคบ้างแต่การสื่อสารที่ดีจะช่วยคลี่คลายปัญหาได้ ด้านการงาน การทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับชาวปีระกาคุณอาจต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างพร้อมกันและบางครั้งอาจรู้สึกว่า ต้องแบกรับภาระมากเกินไปอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและพิสูจน์ตัวเอง ผู้ที่ทำงานประจำอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรืองานที่ท้าทายแม้จะรู้สึกกดดันแต่หากทุ่มเทและทำงานอย่างรอบคอบคุณจะสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นได้ ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาในอนาคต สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจเผชิญกับความท้าทาย ในการบริหารจัดการทั้งด้านบุคลากร และการเงินคุณอาจต้องทำงานหนักกว่าปกติเพื่อรักษาสถานะของธุรกิจแต่ความพยายามนี้จะส่งผลดีในระยะยาว ข้อแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้ 1. จัดลำดับความสำคัญของงานให้ชัดเจน 2. แบ่งเวลาให้เหมาะสมไม่ทำงานหนักจนเกินไป 3. สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องอย่างชัดเจน เพื่อลดความเข้าใจผิด 4. หาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายความเครียดบ้างเพื่อรักษาประสิทธิภาพในการทำงาน ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้จะมีรายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายก็อาจสูงขึ้น เช่นกันชาวปีระกาควรเน้นการประหยัด และวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ รายได้หลักจากการทำงานยังคงมั่นคงแต่อาจไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นคุณอาจต้องหารายได้เสริมหรือลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงการทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมทางการเงินได้ชัดเจนขึ้น ในแง่ของการลงทุนเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่น่าสนใจ โดยเฉพาะการลงทุนในตลาดหุ้น หรือสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและไม่ลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่เกินไปเน้นการลงทุนแบบทยอยซื้อ และกระจายความเสี่ยง ข้อแนะนำด้านการเงินสำหรับเดือนนี้ 1. ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด 2. ลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเน้นซื้อเฉพาะสิ่งจำเป็น 3. หารายได้เสริมเช่นงานพาร์ทไทม์หรือขายของออนไลน์ 4. ศึกษาการลงทุนแบบเสี่ยงต่ำเช่นกองทุนรวมที่มีนโยบายจ่ายปันผล 5. สำรองเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้อาจรู้สึกว่าการเรียนค่อนข้างหนัก และมีความกดดันสูง โดยเฉพาะช่วงสอบหรือส่งงานสำคัญอย่างไรก็ตามหากคุณวางแผนการเรียนอย่างรอบคอบและมีวินัยในตนเองคุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี การเรียนออนไลน์หรือการใช้เทคโนโลยีในการศึกษาจะเป็นประโยชน์มากในเดือนนี้คุณอาจพบว่าการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์หรือแอปพลิเคชันการศึกษาช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น นอกจากนี้การทำงานกลุ่มหรือการแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนร่วมชั้นจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและช่วยให้คุณก้าวหน้าในการเรียนได้เร็วขึ้น ข้อแนะนำสำหรับการเรียนในเดือนนี้ 1. วางแผนการเรียนและการทำงานล่วงหน้า 2. ใช้เทคโนโลยีและแหล่งข้อมูลออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ 3. หาเวลาทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ 4. ไม่ลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากอาจารย์หรือเพื่อนเมื่อไม่เข้าใจ 5. พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อรักษาสมาธิและประสิทธิภาพในการเรียน ด้านการค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้อาจพบกับความท้าทายบ้างแต่ก็มีโอกาสดีๆแฝงอยู่เช่น กันยอดขายอาจไม่สูงมากนักในช่วงต้นเดือนแต่จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นในช่วงกลางถึงปลายเดือน ธุรกิจออนไลน์หรือการขายผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษคุณอาจพิจารณาขยายช่องทางการขายไปสู่ออนไลน์มากขึ้น หรือปรับปรุงเว็บไซต์ และโซเชียลมีเดียของธุรกิจให้น่าสนใจยิ่งขึ้น การจัดโปรโมชั่นหรือแคมเปญการตลาดที่น่าสนใจจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดี โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลกินเจที่จะมาถึงในเดือนนี้หากธุรกิจของคุณเกี่ยวข้องกับอาหารหรือผลิตภัณฑ์เจควรเตรียมสต็อกสินค้าและวางแผนการตลาดให้พร้อม ข้อแนะนำสำหรับการค้าขายในเดือนนี้ 1. ปรับปรุงช่องทางการขายออนไลน์ให้น่าสนใจและใช้งานง่าย 2. จัดโปรโมชั่นหรือส่วนลดพิเศษเพื่อกระตุ้นยอดขาย 3. เน้นการบริการลูกค้าที่ดีเพื่อสร้างความประทับใจและการบอกต่อ 4. ติดตามเทรนด์ตลาดและปรับกลยุทธ์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ 5. บริหารสต็อกสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพไม่ให้มากหรือน้อยเกินไป โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่ก็มีโอกาสสำหรับชาวปีระกาการทำงานหนัก และการวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายขอให้มีสติอดทนและมุ่งมั่นแล้วคุณจะสามารถฝ่าฟันช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะมีความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านทั้งการงานการเงิน และความรักแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามจะทำให้ผ่านพ้นไปได้ในที่สุดโดยเฉพาะด้านการเงินจะมีโอกาสได้ลาภผลเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงแต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุไว้บ้าง การงาน การทำงานในเดือนนี้ยังคงต้องอาศัยความอดทนและความพยายามอย่างมาก อาจมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขแต่สุดท้ายแล้วจะสามารถผ่านไปได้ขอให้มุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนส่วนผู้ที่ทำธุรกิจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นและมีกำไรมากขึ้น การเงิน ชาวปีระกาจะโชคดีเรื่องการเงินในเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนโตเข้ามาอย่างไม่คาดคิดแต่ก็ต้องใช้อย่างประหยัด และวางแผนให้ดี เพราะมีเกณฑ์ ต้องเสียเงินมากเช่นกันใครที่คิดจะลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดีและอย่าลงทุนเกินตัว แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นช่วงที่การเงินไหลมาเทมา ความรัก คนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ในเดือนนี้ดูจะมีเรื่องให้ต้องเข้าใจและปรับตัวอยู่บ้างอาจมีปากเสียงหรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้แต่ถ้ารู้จักพูดคุยปรับความเข้าใจและให้อภัยกันรับรองว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นและแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม ควรหากิจกรรมทำร่วมกันบ้างเพื่อสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คนโสด ชาวปีระกาที่ยังโสดเดือนนี้มีโอกาสพบรักใหม่สูงมากอาจเป็นคนที่รู้จักผ่านเพื่อนหรือคนรู้จักแต่ก็อย่าเพิ่งใจร้อน หรือคาดหวังมากเกินไปควรใช้เวลาทำความรู้จักก่อนและสานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆบางคนอาจมีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจหลายคนต้องตัดสินใจให้ดีว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับเราแต่บางคนดวงความรักอาจยังไม่สมหวัง ต้องอดทนรอไปก่อนในช่วงนี้ สรุป โดยภาพรวมแล้วเดือนถือเป็นเดือนที่ชาวปีระกามีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านทั้งการงานการเงินและความรักต้องอาศัยความมุ่งมั่นความอดทนและการตัดสินใจที่ดีเพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ในที่สุดขอให้ชาวปีระกามีสติรอบคอบและเชื่อมั่นในตัวเองเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีของชาวปีระกาอย่างแน่นอน